สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนาย T.Thanachit Wapakaew
ดิฉันนางสาวเพชรสุดาศรีปัดกองค่ะ
พวกเราสองคนนะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 จากสาขาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นครับ
ค่ะเฟิร์นสังเกตไหมคะ ตั้งแต่ที่เราเข้ามาในรั้วโรงเรียนนี้นะคะ โรงเรียนได้มีการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการบริหารจัดการเยอะเลยค่ะ
แน่นอนครับ ตั้งแต่รั้วโรงเรียนเลยนะครับ ถูกควบคุมโดยรีโมทคอนโทรล การออกแบบป้ายนิเทศต่างๆ ไฮเทคโนโลยีจริงๆครับพี่หมี
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยมีอะไรที่น่าสนใจอีก ตามพวกเรากันมาเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
ที่สูงศักดิ์ศรี เปี่ยมด้วยรักน้ำใจอภัยไมตรี และสามัคคีลูกแก่นนครวิทยาลัย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 ได้มีการนำนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีการศึกษา มาช่วยในการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเรียนรู้ ดังนั้น ในสถานการณ์ปัจจุบัน โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย จึงมีความพร้อมในการนำเทคโนโลยี มาเป็นส่วนช่วยให้การเรียนการสอนเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนยังสนับสนุนให้คุณครูได้เลือกใช้เครื่องมือ หรือแพลตฟอร์มรูปแบบใหม่ๆ อย่างหลากหลาย โดยให้คำนึงถึงธรรมชาติของวิชา ความพร้อม ความรู้ความสามารถของนักเรียน และรูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้ของแต่ละวิชา นักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย สามารถติดตามข่าวสารเรื่องการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ปีการศึกษา 2563 ผ่านเว็บไซต์ www.knw.ac.th หรือเพจ Facebook ของโรงเรียน โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียน คุณครู และผู้ปกครอง จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ปกตินี้ โดยที่เครื่องมือและอุปกรณ์เหล่านี้จะเป็นตัวช่วยสำคัญ เพื่อให้การเรียนการสอนดำเนินต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ความรู้ทุกคนเรียนทันกันได้ สุดแต่สนใจทุนทรัพย์สติปัญญา แก่นนครวิทยาลัย
สวัสดีครับ
เป็นแหล่ง
สวัสดีค่ะ
ให้ทุก
ครับผมนะครับนายยุทธพงศ์เกษางามครับ
และดิฉันนางสาวยุนรดียุทธแสนค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับท่านรองผู้อำนวยการพิชรินทร์ทักษิณนะครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยครับ
วันนี้นะคะเราก็จะได้มาสัมภาษณ์กันนะคะในประเด็นของระบบสารสนเทศและเทคโนโลยีนะคะของโรงเรียนที่เป็นต้นแบบโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะจะขออนุญาตให้ท่านรองพิชรินนะคะได้แนะนำตัวให้พวกเราได้รู้จักกันสักเล็กน้อยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ชื่อพิชรินทร์ทักษิณนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยค่ะ
ครับท่านรองครับผมมีประเด็นคำถามนะครับ อยากจะรู้ว่าทางโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับ มีบริบทของโรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะคะ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะคะ แล้วก็จุดเน้นของเราในการดำเนินงานก็คือเรื่องของหลักสูตรที่หลากหลายนะคะ หลักสูตรไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์หรือทางภาษานะคะ เรามีหลักสูตรที่หลากหลายในการ แล้วก็เป็นโรงที่ยอดนิยมในการที่ผู้ปกครองไว้วางใจส่งบุตรหลานมาเรียน ในโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะคะ
และในฐานะที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะคะเป็นต้นแบบของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะและการสื่อสารนะคะพวกเราจึงอยากทราบว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมาใช้ในด้านใดบ้างคะ
ก็ในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะในการดำเนินงานบริหารจัดการในการพัฒนาครูเราใช้เทคโนโลยีนะคะแล้วก็ในการจัดการเรียนการสอนการบริหารจัดการเราใช้เทคโนโลยีเพื่อความคล่องตัวนะคะรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพโดยใช้การร่วมมือการฟังจากการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะโดยเฉพาะช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีมากในการดำเนินการนะคะการเรียนระบบออนไลน์การสอนออนไลน์ตอนนี้นะคะเราใช้การสอนออนไลน์
ค่ะ
100% นะคะโดยคุณครูทุกท่านนะคะก็ดำเนินการจัดการกระบวนการเรียนการสอนออนไลน์การเก็บคะแนนการสอบนะคะแล้วก็มีการรายงานผล การรายงานผลการเรียนการสอนเป็นรายคาบเรียน โดยที่เขาจะรายงานทางเว็บไซต์ของโรงเรียนเป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะ
ก็ได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์แล้วก็ให้คุณครูนะคะได้รายงานผลในเว็บไซต์ด้วยนะคะแล้วก็มีการนำเอา เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเนี่ยมาใช้เพื่อความคล่องตัวในการบริหารจัดการต่างๆนะคะทำให้มีประสิทธิภาพรวดเร็วนะคะโดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรในทุกๆฝ่ายนะคะ
ก็จะเห็นว่าทางโรงเรียนเนี่ยมีการดำเนินงานค่อนข้างหลายอย่างเลยใช่ไหมครับท่านรอง ผมอยากจะทราบนะครับท่านรองว่าทางโรงเรียนนะครับมีการจัดโครงสร้างพื้นฐานนะครับในการบริหารจัดการทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็การสื่อสารเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
โครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ ตามเราดำเนินการตามโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนนะคะโดยการ แทรกของนวัตกรรมเรื่องของการเทคโนโลยีต่างๆเข้าไปด้วยนะคะ โดยเราจะมีทีมในการช่วยเหลือคุณครูก็คือทีมเทคโนโลยีนะคะเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมด้านการเรียนรู้ทางเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์อย่างเต็มที่ค่ะคุณครู
ครับ ครับอันนี้ก็คือเท่าทันสถานการณ์ปัจจุบันเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะแ
ค่ะ
ครับ
ต่เราก็ทำมานานด้วยนะคะเป็นทำมา
ใช่ครับ
มานานอยู่แล้วก่อนจะเกิด
ก่อนค่ะเพียงแต่ว่าพอเจอสถานการณ์โควิดเราก็รันงานได้ต่อเนื่อง
สถานการณ์ แล้วก็ในเรื่องของระบบสารสนเทศค่ะท่านรองค่ะเนื่องจากระบบสารสนเทศนี่มีความสำคัญมากในการบริหารกิจการต่างๆในสถานศึกษาค่ะโรงเรียนมีการใช้ระบบสารสนเทศอย่างไรบ้างคะ
เรื่องของงานวิชาการ
ค่ะ
ระบบการ SGS ระบบ GS การส่งประมวลผลการเรียนของนักเรียนการออกเกรดนะคะแล้วก็ ข้อมูลของงานต่างๆของงานวิชาการงานห้องสมุดงานนี้เราจะใช้สารสนเทศเข้ามาเกี่ยวข้องหมดนะคะในเรื่องของงานงบประมาณก็ใช้ระบบของ e-budget นี่ของในการดำเนินงานของงบประมาณ ของบุคคลเราก็เช่นระบบ งานสารบัญอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใช้ระบบ สารสนเทศ ICT เข้ามาเกี่ยวข้องในการรวบรวมประมวลผล การขอเลขเนี่ยขอเลขงานสารบัญอย่างเงี้ยค่ะเราไม่จำเป็นต้องมาที่ห้องธุรการเราก็ขอที่ไหนก็ได้ ในการรวบรวมข้อมูลซึ่งจากเมื่อสิ้นปีการศึกษาเราก็รวบรวมสามารถสรุปเป็นสารสนเทศได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนนี้
อืม
สะดวกมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
สะดวกรวดเร็ว
คือเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะมีส่วนใดที่เรายังไม่ดำเนินการเราก็จะพยายามดำเนินการเช่นในปีการศึกษา นี้นะคะที่เราจะต้องดำเนินการอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดบางทีการลงทะเบียนนักเรียนเรา 4,400 กว่าคนนะคะไม่สามารถที่จะมาถ้ามาพร้อมกันก็คือการมีโอกาสที่จะเสี่ยงนะคะเราเรื่องของการชำระเงินค่าบำรุงการศึกษาเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือตอนนี้เราได้ดำเนินการกับติดต่อกับธนาคารในการทำแอปพลิเคชันในการ ชำระเงินออนไลน์นะคะก็ได้รับความสนับสนุนจากธนาคารกรุงไทยด้วยค่ะธนาคาร
แน่นอนค่ะ อื
ครับ
กรุงไทยก็มาดูแลด้วย
ม
เบื้องต้นนะครับเราก็จะพอรู้แล้วนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็น่าจะใช้มาเป็นเวลานานแล้วนะครับ
เยอะมาก
ได้
ผมก็เลยอยากจะ ทราบว่าทางโรงเรียนนะครับมีนวัตกรรมทางการศึกษานะครับยังไงบ้างครับท่านรองครับ
นวัตกรรมทางการศึกษามันเป็นนวัตกรรมที่เรา จากห้องเรียนคุณภาพนะคะจากห้องเรียนคุณภาพเราจะมุ่งสู่Knowledge Center นะคะเป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ของนักเรียนที่แสวงแล้วแต่ต้องการที่จะเรียนรู้ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาเทคโนโลยีจะเป็นศูนย์ต่างๆในทุกทั้งทั่วทุกบริเวณของโรงเรียนนะคะโรงเรียนสนับสนุนให้ครูเราสร้างนวัตกรรมให้กับตนเองโดย เราสนับสนุนมีห้องอัดเสียงนะคะอัดเสียงบันทึกภาพนะคะซึ่งทางงาน ICT เขาก็จะเป็นผู้ที่รับผิดชอบในส่วนนี้แล้วก็เราก็จะมีสนับสนุนในเรื่องของการ การพัฒนาครูโดยครูสร้างนวัตกรรมทำคลิป การสอนการที่การสอนของแต่ละหน่วยวิชารายวิชานะคะ ที่ตัวเองสนใจแล้วก็นำมาประกวดเพื่อเราสร้างขวัญกำลังใจให้กับคุณครูเรา
งั้นจึงอยากให้ท่านรองได้ กล่าวสักเล็กน้อยค่ะว่าบทบาทของการเป็นผู้นำที่จะส่งเสริมแล้วก็พัฒนางานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศรวมถึงนวัตกรรมเนี่ยค่ะมีท่านรองได้มีบทบาทอย่างไรบ้างคะ
อันดับแรกก็คือเราจะฟังความต้องการของนักเรียนมากที่สุดนักเรียนเรียนตามความต้องการของตนเองนะคะฉะนั้นเมื่อนักเรียนและชุมชนผู้ปกครองสนใจในส่วนนี้ฉะนั้นผู้บริหารก็จะมองว่าเราจะพัฒนาไปทิศทางใดฉะนั้นเราพัฒนาตามความต้องการของนักเรียน
ท่านรองท่านผู้อำนวยการก็มีบทบาทในการแบบส่งเสริมสนับสนุน
สนับสนุนค่ะส่งเสริม
ตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชนใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โรงเรียนแก่นนครก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่เป็นแนวหน้าเลยไหมครับท่านรองครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็อยากจะสอบถามว่าแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างครับท่านรองครับที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยสามารถดำเนินงานแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ บรรลุตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้อย่างเงี้ยครับ
ก็ปัจจัยก็คือเรื่องของบุคลากรนะคะเราโชคดีได้บุคลากรที่มีความสามารถนะคะคุณบุคลากรเราทำงานมากกว่าหน้าที่ คือเขาจะอาสาแทนที่จะทำแค่เท่านี้เขาทำมากกว่านี้ซึ่งเราก็เป็นความภูมิใจของโรงเรียนเรานะคะสองก็คือปัจจัยที่สองก็คือเราได้นักเรียนที่มีคุณภาพนักเรียนที่มาเรียนแก่นนครวิทยาลัยเป็นนักเรียนที่เขามีความยินดีนะคะเพราะภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นนักเรียนแก่นนครวิทยาลัยฉะนั้นในการทำงานเขาจะทำด้วยความที่มีความตั้งใจนะแล้วก็ผู้ปกครองก็สนับสนุนความพร้อมของผู้ปกครองนะคะเมื่อ แล้วจากนั้นก็คือความพร้อมของคณะผู้บริหารทุกท่านมองทิศทางในการพัฒนานักเรียนฉะนั้นเมื่อในการดำเนินงานต่างๆไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเราก็จะมาช่วยกันแก้ไขวิเคราะห์เหมือน PDCA ในการพัฒนา นำแผนที่เราวางไว้ไปดำเนินการแล้วก็มาตรวจสอบว่าคุณภาพของเราเน่ะเป็นยังไงสิ่งใดที่เราควรจะพัฒนาเพิ่มและสิ่งใดที่ดีแล้วเราจะคงไว้นะคะแล้วก็พัฒนาต่อนะคะก็เลยเป็นถึงแม้จะเป็นโรงเรียนที่มีอายุไม่มากประมาณ50กว่าปีแต่ว่าในการทำงานนะคะในการที่ได้มาสัมผัส กับการทำงานของบุคลากรแล้วก็ความเป็นอยู่ของลูกๆนักเรียนก็รู้สึกชื่นชม
ค่ะท่านรองคะนอกจากนี้นะคะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราก็ได้พบกับปัญหาของเป็นโรคอุบัติใหม่ซึ่งเราไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะและในโลกที่มีความผันผวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะท่านรองคะ
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนของเราเนี่ยมีการเตรียมพร้อมที่จะพัฒนาในเรื่อง ICT ในด้านอนาคตเนี่ยอย่างไรบ้างคะ
ค่ะแน่นอนนะคะเรื่อง ICT เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะแล้วก็เราให้ความสำคัญนะคะโดยเฉพาะช่วงในภาคเรียนที่2ที่จะเกิดขึ้นเราก็ดำเนินการ ตอบสนองตามนโยบายของสพฐถึงแม้เราจะด้าน ICT แต่เราก็ดำเนินการตามระเบียบนะคะตามขั้นตอนแล้วก็คำนึงถึง
ค่ะ
ถึงด้านสภาพจิตใจต่างๆด้วย ฉะนั้นเรามองทั้งด้านวัตถุทั้งเทคโนโลยี แต่เราก็มองถึงความสัมพันธ์ความผูกพัน ในสังคมด้วยนะคะแต่ในการพัฒนาต่อไปก็มีหลายอย่างที่จะดำเนินการนะคะในแต่ละกลุ่มงานในแต่ละเรื่องโดยเฉพาะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะที่วางแผนไว้ก็คือเรื่องของการจัดทำการพัฒนาครูในเรื่องของวิดีโอการเรียนการสอนนะคะจะทำคลิปการสอนด้วย
ค่ะ
พัฒนาครูส่วนนี้ แล้วก็เรื่องของการพัฒนา Knowledge Center ที่จะต้องดำเนินการต่อไปนะคะ
โดยวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองพิชรินทร์ทักษิณนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยครับ
ค่ะแล้วเราก็นะคะจะขออนุญาตนำข้อมูลที่ได้นะคะไปปรับใช้นะคะในอนาคตแล้วก็
ยินดีค่ะ
ในการเรียนป.โทด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านรองพิชรินทร์ทักษิณอีกครั้งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่หมีหลังจากที่เราส่งจิ๊บกับน้องเจมส์นะครับไปหาท่านรองพิชรินมา
ค่ะก็ถือว่าโรงเรียนแก่นนครของเรานะคะได้มีการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการและก็การจัดการเรียนการสอนอย่างเยี่ยมมากเลยนะคะเฟิร์น
หลังจากที่พี่หมีนะครับได้ฟังท่านรองพิชรินพูดมาแล้วนะครับนวัตกรรมไหนของโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับที่พี่หมีรู้สึกว่าฟังแล้วชอบจังเลย
อืมนะคะชอบเกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงินค่าเทอมค่ะผ่านโทรศัพท์นะคะ Mobile Banking นะคะถือว่าเป็นการช่วยลดเวลาแล้วก็ในสถานการณ์การแพร่ระบาดตอนนี้ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะคะเฟิร์น
ครับและในวันนี้นะครับนอกจากที่เราจะมาสัมภาษณ์ท่านรองพิชรินทร์ทักษิณนะครับวันนี้นะครับเราจะไปพบกับพี่ปุ๊นะครับคุณครูสุริยางามเจริญนะครับคุณครูฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศของโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับเราอยากรู้ว่า ผู้บริหารโรงเรียนนี้มีการสนับสนุนส่งเสริมคุณครูอย่างไรบ้างนะครับแต่วันนี้นะครับน่าเสียดายที่พี่ปุ๊นะครับไม่ได้มาโรงเรียนแต่ไม่เป็นไรครับเทคโนโลยีสามารถทำให้โลกนี้แคบลงได้เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะเป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์กับพี่ปุ๊นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องประชุมโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยค่ะกับรุ่นพี่สาขาบริหารการศึกษาของเรานะคะซึ่งตอนนี้ได้เป็นคุณครูคนเก่งค่ะอยู่ที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยค่ะและก่อนอื่นนะคะที่จะเริ่มประเด็นสัมภาษณ์นะคะขออนุญาตให้คุณครูของเราได้แนะนำตัวให้ทุกท่านได้ทราบด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อสุริยางามเจริญนะครับตอนนี้ก็เป็นครูที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยครับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับแล้วก็สอนในรายวิชากลุ่มวิชาเทคโนโลยีนะครับแล้วก็รับผิดชอบงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของโรงเรียนครับ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับพวกเราก็เตรียมประเด็นคำถามมามากมายเลยนะครับที่จะมาสอบถามพี่ปุ๊เกี่ยวกับเทคโนโลยีการศึกษาและก็สารสนเทศที่ใช้ภายในโรงเรียนนะครับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอยากจะถามพี่ปุ๊ก็เชิญได้เลยนะครับ
พี่ปุ๊กครับผู้บริหารโรงเรียนมีการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารอย่างไรบ้างครับ
อ๋อครับผม สำหรับเรื่องการสนับสนุนจากผู้บริหารนะครับก็จะ มีตามลำดับอยู่แล้วนะครับคืออันดับแรกเนี่ยก็จะมีบรรจุโครงการด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศอยู่ในแผนปฏิบัติการซึ่งอันนี้เป็นเรื่องปกติที่มีเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับซึ่งอันแรกก็คือจะเป็นเรื่องโครงการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศอันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนตามวาระที่สถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะครับอันดับแรกคือผู้บริหารเนี่ยก็ปรับทัศนคติแล้วก็เปลี่ยนแปลงทิศทางการบริหาร ให้ความสำคัญด้านเทคโนโลยีเนี่ยมากขึ้นนะครับทีนี้พอเรา วางแผนแล้วก็เสนอเรื่องเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในโรงเรียนไปเขาก็จะให้ความสำคัญด้านนี้เป็นอันดับต้นๆนะครับในปัจจุบัน
ค่ะพี่ปูค่ะอยากจะสอบถามว่าในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด -19 ตอนนี้นะคะคุณครูมีการนำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยที่นำมาใช้ก็คือจะเป็นแพลตฟอร์มเรื่องของออนไลน์เป็นสำคัญนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือนักเรียนมาที่โรงเรียนไม่ได้แล้วบางส่วนคุณครูก็คือต้องอยู่บ้านก็คือต้องออนไลน์นะครับก็คือจะเลือกใช้แพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์ทีนี้เอามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนยังไงมันก็จะมีอยู่หลายส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ครับติดต่อสื่อสารระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะครับซึ่งตรงนี้ การเลือกใช้แพลตฟอร์มก็ขึ้นอยู่กับคุณครูเลยแล้วก็จะมีแพลตฟอร์มที่เอามาบริหารจัดการชั้นเรียนออนไลน์ซึ่งที่แก่นนครเนี่ยตัวหลักที่ใช้เลยก็คือ Google Workspace for Education ก็คือ Google Classroom นั่นเองคือตัวนี้ก็จะมีครบที่เอามาบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับอันนี้ส่วนใหญ่คุณครูใช้ ครับแล้วก็เรื่องของการวัดประเมินผลก็ใช้ตัว Google Workspace for Education เหมือนกันครับก็เอา ตัว Google Form นะครับมาทำแบบทดสอบออนไลน์ ประมาณนี้ครับผมส่วนอื่นๆที่เป็นเรื่องนอกเหนือการจัดการเรียนการสอนเนี่ย ฝ่ายงานต่างๆทุกวันนี้ครับก็เริ่มปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการในฝ่าย ปรับเปลี่ยนให้ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นโดยเฉพาะเทคโนโลยีเรื่องของการออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการ ส่งงานเมื่อก่อนเวลาส่งแผนอาจจะปริ้นเป็นเล่มอะไรเงี้ยครับทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแบบเป็นไฟล์แล้วก็ส่งออนไลน์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ก็เนื่องจากที่ผมทราบมานะครับว่าทางโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยเนี่ยครับเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษใช่ไหมครับแสดงว่าคุณครูเขาเนี่ยก็จะมีอายุที่ค่อนข้างต่างกันมากเงี้ยครับบางคนก็จะอายุมากบางคนก็อายุน้อยอย่างเงี้ยครับ
เราก็จะให้คุณครูในกลุ่มสาระเนี่ยครับที่เป็นคุณครู รุ่นใหม่นะครับซึ่งเขาจะมีความคล่องในเรื่องของการใช้ ICT อยู่บ้างแล้วนะครับแล้วก็ก็คือแต่งตั้งให้เขาเป็นเจ้าหน้าที่ ICT ประจำกลุ่มสาระนะครับก็คือดูแลช่วยเหลือ ประจำกลุ่มสาระเพราะว่าเราจะไปดูแลทั้งหมด 8-9 กลุ่มสาระเนี่ยจะไปไม่ทั่วถึงแล้วก็อันที่2ก็คือมีแพลตฟอร์มเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่มันเป็นออนไลน์เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยมันไม่สามารถไปที่โรงเรียนได้เลยนะครับการช่วยเหลือก็จะเป็นการช่วยเหลือออนไลน์อีกนะครับก็จะมีเรื่องของกลุ่มไลน์นะครับจะเป็นกลุ่มไลน์การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ครับแล้วก็จะมีการแบ่งคุณครู ICT คุณครูที่อยู่สาระเทคโนโลยีนะครับก็แบ่งรับผิดชอบประจำกลุ่มสาระนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบบพยายามให้ลงถึงคุณครูมากที่สุดนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็การช่วยเหลือแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะช่วยเหลือตามสถานการณ์ตามปัญหาที่คุณครูเจอ
ครับและวันนี้นะครับก็ได้ความรู้มากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีและสารสนเทศที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะครับจิ๊บ
ก็สังเกตเห็นได้ชัดนะคะว่าโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยให้ความสำคัญกับการปรับใช้นะคะเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นจากในการบริหารแล้วก็ในการจัดการเรียนการสอนยิ่งเฉพาะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิด -19 นะคะก็มีการทำงานร่วมกับคุณครูในทุกๆสาระกลุ่มสาระการเรียนรู้เลยทีเดียวนะคะคุณเฟิร์นค่ะ
ในวันนี้นะครับขอขอบคุณพี่ปุ๊นะครับคุณครูสุริยางามเจริญนะครับคุณครูจากกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยเป็นอย่างสูงครับขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
ครับและในวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้อย่างมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีและสารสนเทศมาใช้ในการบริหารโรงเรียนและการจัดการชั้นเรียนของโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยนะคะแล้วก็รวมถึงท่านรองพิชรินทร์ทักษิณนะคะ
แล้วก็พี่ปุ๊นะครับคุณครูสุริยางามเจริญนะครับที่ให้เกียรติให้การสัมภาษณ์กับพวกเราในวันนี้นะครับและสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเป็นแหล่งให้ทุกคนได้เลือกศึกษา สร้างชีวิตสมบูรณ์มีคุณค่า เติบกล้าเป็นพลเมืองดี มาเถิดมาช่วยกันสร้างสรรค์ สถาบันที่สูงศักดิ์ศรี เปี่ยมด้วยรัก น้ำใจอภัยไมตรี และสามัคคีลูกแก่นนครวิทยาลัย